ครับตอนนี้ระวังรถกันนะฮะ ฝนตกเอาหมวกไปใส่ปะ
ไม่เอา
เอา เดี๋ยวไม่สบาย
ไม่ไม่
เอาละครับพบกับดีเมอร์หัวโล้นนะฮะ หัวก็โล้นอโลนได้ไง อมนมัสการนมัสการ ก็สวัสดีกันด้วย <laughs> สิ่งนั้นก็
มา
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่กับรายการ DJ.DREAMERTH แล้วก็ หนูปอนน้องเนียงของเรานะครับผมหรือปอน Channel นะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะฮะโอเคคือวันนี้เนี่ยแบบเห็นคนทำกันเยอะแล้วเราไม่ได้ก๊อปนะแต่เห็นมันเป็น challenge ก็ต้องทำต่อเออใช่ปะ
แต่แต่ว่าไม่ได้กอบ
ก๊อปก็ได้โอเคครับผมวันนี้เราจะทำแบบว่าทำอะไรก็ได้ในหนึ่งวันอะให้เป็นสีชมพูทุกอย่างนะครับผมอ่าตอนนี้เวลาสามทุ่มแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา ไปหาซื้ออะไรที่เป็นสีชมพูกันเลยดีกว่าไหมอ่านี่ดูเสื้อก่อนเสื้อก็เสื้อคู่นะครับโอ้โหคนรวยนะครับผมก็ซื้อให้
รวยเหรอ
รวยแต่เฮ้ยไม่เอาไม่เอาโอเคป้าเดี๋ยวเราไปซื้อของสีชมพูกันเลยดีกว่าครับผมป้า โอเคครับก็ตอนนี้เนี่ยคือ มันเหมือนเราแบบว่า เรามาทำอะไรใหม่ๆเลยเนาะพี่พี่เตยเนาะ
ใช่ครับ
เออคือตอนกลางคืนก็ตอนกลางคืนนะฮะอุ้ยฝนตกอะฮะนี่ฮะ อันนี้คือไม่ได้เตรียมกันมานะฝนตกเปล่าหรอกนะมันค้าง
อีกแล้ว
นี่วันนี้เราไม่ได้มากันแค่สองคนนะฮะเรามากับพี่ท็อปด้วยนะก็พี่ท็อป Official นะฮะเดี๋ยวขึ้น channel ไว้ให้ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีพี่เต้ยด้วยนะฮะ <laughs> อันนี้ทีมงาน
ครับผม
ต้องขึ้น
ไม่ต้อง
โอเค มา มือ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 ไม่ได้นะมือมือเนี่ย เงยมันรู้เข้ามาอยู่ที่เอว
นั่นมันงูไม่ใช่มือ
อ๋องูมันเลื้อยนะโอเค ครับตอนนี้ระวังรถกันนะฮะ ฝนตกเอาหมวกไปใส่ปะ
ไม่เอา
เอา เดี๋ยวไม่สบาย
ไม่ไม่
เอาละครับพบกับดีเมอร์หัวโล้นนะฮะ หัวก็โล้นอโลนได้ไง
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ ถึงแล้วใช่ไหมจ๊ะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าปิดยัง
น่าจะยังไม่ปิดนะไฟเปิดอย่างเงี้ยไปลองขึ้นไปดูโอเค ต้องบอกเลยว่าปกติเนี่ยปอนเขาชอบสตรีทนะแต่วันนี้มันเป็น challenge สีชมพูไงชีวิตก็ต้องมีแต่สีชมพู
Welcome.
แค่ให้หัวใจของเราได้รู้
โอ้ย
ไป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  let's go let's go เอ
A few moments later.
โอเคครับคือเมื่อกี้เขาห้ามถ่ายสรุปก็คือเราซื้อเราถ่ายไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนแผนไปกินของสีชมพูกันแล้วกันนะ ที่ไหนนะ
อยากพี่ทอง
พี่ฮอปที่ไหนนะ
ที่ไหน
เออโอเคไปร้านอาหารพารากอนนะฮะไปไปไปลุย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  โอ้ตอนนี้สามทุ่มแล้วนะฮะเพิ่งมาอัดคลิปสุดยอด
เวลาว่างไม่ค่อยมีนะคะ
เป็น อุ้ย เวลาว่างไม่ค่อยมีรักดีๆก็มีให้เธอ
อะไร เดี๋ยว
โอ้
ลามมากอะ
ลาบมากลาบก้อยเนาะ เออต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เนี่ยผมขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะฮะที่ ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับเพราะว่าผมเรียนหนักมากนะครับก็ไม่ได้ไลฟ์สดด้วยแต่ว่าก็จะหาวันว่างมาลงคลิปกับปอนแบบนี้แหละนะ เออเอาเป็นว่าขอโทษ
ปอนด้วยนะปอนว่างไหม
ปอนว่างตลอดนะครับแต่ขี้เกียจนะครับผม
ไม่ว่างตลอดเลย
เสียงดัง
ทำไมอ่ะ
เออโถ
เมื่อกี้ดีแม่งเสียงดังเลย
โอ้แล้วมันเสียงดังตรงในเมืองที่มีผู้คนมากมาย สวย โอเคครับตอนนี้เราจะมาซื้ออะไรก็ได้รวมๆให้มันเป็นสีชมพูนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มง่วงแล้วนะครับคุณผู้ชม มาซื้อเลยดีกว่า ไอ้สีชมพูนั่นคืออะไรครับ เอาลิ้นจี่ไซส์ M ครับผม
เป็นทานนี่หรือรับแบบนี้คะ
รับกับ อุ้ยทำไมตอนแรกจากแบงค์พันมันเหลือแบงค์ โอเคครับได้แล้วครับตอนนี้หิวไหมหิวไหม ไม่หิวง่วง อยากนอน ไปไปรอรับรอรับ รอใช่ไหมอันนี้คือเรารอใช่ไหมฮะ ว้าว ร้านนี้คุ้นๆไหม
ไม่ได้เงินไม่ใช่หรอ
เขาไม่ได้จ่าย
เล่นอะไรเนี่ยโอ้
A few moments later.
เออเล่นโทรศัพท์สองคนเนี้ย
นี่จะบอกว่าคุณ นี่คนดูไปกดไลค์กันด้วยนะคลิปนี้เอ้ย <laughs> คลิปนี้โพสต์นี้นะฮะนี่ บางคนถามมาเยอะว่าเออขอว่าพี่ปอนหน่อยหรือว่าพี่ฟรีเฟซพี่ดีไหมนะครับผมก็
เฟฟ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 อุ้ย
เออ อุ้ยอุ้ยรุนแรงรุนแรงรุนแรง
จับถูกแล้วละ ตบตูตบตู
นี่นะ ไปกดไลค์กันเลยนะไปกดไลค์กันเลยนะอืมใครกดไลค์แล้วคอมเมนต์ถูกใจนะเดี๋ยวสุ่ม add กลับปอนสุ่ม add กลับเพื่อนผมเต็มให้ปอนสุ่ม
พวกเพื่อนพอกันเต็ม
ตอนนี้เรารอมาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีแล้วนะฮะ
เวอร์ไม่ถึง
อ๋อเวอร์นะ โอ้ยตอนนี้สามทุ่มสิบห้าแล้วฮะ บอกว่าผมทำ
ปั่นเสร็จแล้ว
ปั่นเสร็จแล้วด้วย ว้าวน่าตื่นเต้นจังเลย ไม่เคยกินเลยแบบเนี้ย
โอ
โอ้เค
ย
ทำไม ไม่คนเขาคงงงนะจริงๆครับ
ชมพูตรงไหนเนี่ย
ชมพู
อ่าชมพูอ่าชมพูก็ได้
เอางี้ถ้ามันถ้าสมมติมันเห็นปุ๊บมันไม่ชมพูใช่ไหมฮะรบกวนนะฮะคนตัดต่อตัดให้มันเป็นสีชมพูเลยนะ
สีชมพูนะแต่มันมันอ่อน
ชมพูดิเออมันเป็นชมพูอ่อนคือเสื้อเรามันชมพูเข้มไงโอเคครับไปต่อเลยไปต่อเลย
เอ้ยมันชมพูอ่อนๆนะ
เฮ้ยเดี๋ยวฝากโทรศัพท์หน่อย โอเคมาลองชิมหน่อยลองชิมหน่อยลองชิมหน่อย
สกปรกอีกแล้ว
โอเค ปกติผมเป็นคนยาจกนะฮะ ลองกินหน่อย
กินแก้วเดียวกันด้วยเอ้ยกินแก้วเดียวกันด้วยดอ
อ่า save ไปก่อนเนาะ <laughs> ขอขออีกทีขออีกที
เปรี้ยวเหรอ
อร่อยเฉย
เย็น
A few moments later.
ครับผม เอ๋กินใหญ่กินใหญ่
สั่งอะไรครับสั่งอะไรครับ
เราจะสั่งอะไรที่มันเป็นสีชมพูนะฮะแบบว่าสมมติเขาเรียกว่า banana boat หรือ banana split นะ
มานานาโพด
นี่
banana split เออใครบอก banana boat คือปกติมันจะเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมวานิลาแล้วก็สตรอเบอรี่แต่เราจะเอาสตรอเบอรี่สามอันเลยนะครับผมกล้วยกล้วยก็ต้องย้อมเป็นสตรอเบอรี่นะฮะ
เขาจ่ายไหมครับเขาจ่าย เขาจ่ายไหมครับ
ฮะเขาไม่ได้จ่ายครับผมแต่มันเป็น challenge ของผม
คลิปนี้ผมไม่ได้จ่ายนะครับ
เขาไม่ได้จ่ายฮะจริงๆ เอาอะไรเอาอะไรให้เลือกเลยอะไรก็ได้
ปกติกินแต่เนี่ย
อ๋อปกติกินแต่อันนี้ งั้นสั่งอันนี้ไหมสตรอเบอรี่ super super sundae แต่ว่ามันเป็นวานิลาใช่ไหมตรงนี้เป็นวานิลาเปลี่ยนเป็นสตรอเบอรี่ได้ไหมลองบอกเขาไหมโอเค
ได้
เดี๋ยวรอใจเย็นๆบ้างนะ
รอเขามารับออเดอร์ใจเย็นแม่
อืม ช้านะฮะไม่ใช่หรอกคือมาอัดคลิปดึกไงมันแบบมันง่วงอ่ะอืม
ง่วงเฉย
โอเคอ่ะเดี๋ยวรอสั่งก่อนเดี๋ยวรอสั่งก่อน
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้เมนูเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่สีชมพูไหม
เมนูอะไรครับ เมนูอะไร
เมนู เอียง
สตรอเบอรี่ซันเดย์ค่ะ
สตรอเบอรี่ซันเดย์
อ่าโอเคมาขอขอชิมก่อนขอชิมก่อน
เฮ้ยต้อง lady first
Lady first
ไม่ได้
โอเคอ่ะกินเองก็ได้ อืม อร่อย อร่อยจริง
วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะครับ
ใครฮะ อย่านะอย่ายุ่งกับโก อุ้ยได้ข่าวว่าเขาแอบอัดคลิปอะไรไว้อะเดี๋ยวลองลองไปดูแล้วกันเนาะ
ลองไปดูก่อนเออ
เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันว่าอัดอะไรนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาอัดอยู่แหละ อ้าวทุกคน
<laughs>
อ่ะกินกิน ป้อนเลยดิ ป้อนเลยดิ
เมื่อกี้เราก็ซื้อน้ำลิ้นจี่
ใช่
ไปแล้วสีชมพูเหมือนกัน
แต่กินนิดเดียวเอง
เออ
แค่
แล้วตอนนี้เราก็สั่งสตรอเบอรี่ซันเดย์
เป็นเป็นนาคอสเหรอ
เอา
อืม อืมคำนี้อร่อยกว่าแบบอร่อยกว่าปกติเลยอ่ะ
ทำไม หวานก็ปกติวะครับ
อืมมันหวานกว่าปกติอ่ะอืม
เอฟ ซี เอฟ ซี ขอถ่ายรูป
ได้ได้ได้
เอาพี่ปอนด้วยได้ไหม
ได้
เอาพี่ปอดด้วยมาอยู่ตรงกลางเลยมามาอยู่ตรงกลางเลยเออ
เอออยู่ตรงกลางมาไม่เอาพี่ด้วยเหรอ
เรียบร้อยพ่อแม่ลูก
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ เอ้ยแล้วแบบ
ขอบคุณครับ
กล้องโฟกัสแต่หน้าน้องอะ
ใช่เหรอ
หยอกหยอก
รู้ไหมทำไมเขาถึงโฟกัสแต่หน้าน้อง
ทำไมครับ
ไอ้กล้องเนี้ยคือมันมีความพิเศษคือใครน่ารักมันจะโฟกัส
โน
คือน้องเขาน่ารักกว่าปอน
ว่าแล้วทำไมโฟกัสปอนอยู่ตลอดเลย
ใช่ อ้าว อืม อร่อยอ่ะ
อะไรวะ
อืม
อะไรเฉย
เด็ดเบ้ โอเคคือตอนนี้ สามทุ่มครึ่งแล้วคือบ้านผมก็ไกลจากสยามมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปซื้อของในเซเว่นแทนละกันเป็นพวกป๊อกกี้สีชมพู หรือว่าเออ <coughs> หรือว่าอะไรสีชมพูก็แล้วแต่นะฮะเออเพื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรหายไป
อะไรหายไป
มาไม่ได้ป่วนคลิปเลย
อุ้ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ได้แล้วถ้าอยากดูคลิปเต็มนะครับไปดูที่พี่ท็อป Official นะฮะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะฮะโอ้ยคนตัดต่อตัดยาวอ่ะคืนนี้จริงๆ
ครับผม จะเป็นเบื้องหลังนะครับถ้าคลิปพี่ท็อป
อืมใช่ใครอยากดูเบื้องหลังอะไรก็ไปดูนะช่องพี่ช็อปแล้วช่องพี่ช็อป
พี่ท็อป
อืมอร่อยนะ
A few moments later.
เมนูที่สองตอนนี้ก็คือสตรอเบอรี่ซันเดย์ เปลี่ยนไอศครีมเป็นสตรอเบอรี่
คือ คือตอนแรกต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอะไรนะเป็น อะไรวานิลาปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับคือมันเป็นวานิลานะฮะตอนแรกแต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นสตรอเบอรี่นะทางทีมงานเขาก็เลยจัดให้นะเพราะฉะนั้นแล้วสเวนเซ่นเข้าด้วยครับผมนะ อ่า Gmail อยู่ด้านล่างนะครับผม
เขาจ่ายไหมครับ
อ่าเขาไม่ได้จ่ายสักวันหนึ่งเขาต้องจ่ายครับ
เออครับ
เออแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆไม่ต้องดราม่ากันนะว่าเออทำไมผมถึงไม่ค่อยคุยกับปอนอะไรเงี้ย คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ค่อยว่าง
เออไม่ค่อยว่างอ่ะแบบติดเรียนติดงานอะไรอย่างเงี้ย วันไหนผมไลฟ์ผมก็ไลฟ์อ่ะนะวันไหนผมลงคลิปผมก็ลงคลิปเองแหละนะครับคนดูเออ อืม อร่อยอร่อย โอเคเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์นะครับผมแล้วเราจะไปดูกันว่าของสีชมพูเนี่ยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเอางี้เอาให้ถึงเที่ยงคืนแล้วกันเอ้ยเกินเกินเอางี้เดี๋ยวเราแต่ว่าซื้อของอะไรเซเว่นสีชมพูหลายๆอย่างเสร็จเดี๋ยวเราไปแกะของกินรีวิวอะไรกันเสร็จก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมโอเค
ครับผม
ไปเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะครับผมเจอกัน โอเคครับตอนนี้นะฮะคือเราก็มาหาของสีชมพูใช่ไหมตอนนี้พี่ท็อปกำลังสั่งให้เรานะฮะเป็นมาการองเฮ่
เขาสั่งได้
ถูกแล้ว แล้วถูกแล้วถูกแล้ว มาการอง
เออมาการอง
มาการอง
yeah yes English is macaron
No no it's France.
yeah สีชมพูสตรอเบอรี่
มันเป็นเซตอ่ะใช่ไหม
เป็นเซตปะ
ไม่เอาละ
A few moments later.
โอเคฮะนี่นะ สีชมพูเออ กินเองอะนะ
ไม่ได้
ไม่ ไม่กิน
ไม่เอา
ไหนจะกินอันไหน
ทุกอันเลย
ทุกอันเลย อ่ะกินกินกินไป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 
ปะ
ไปค่ะ ไปค่ะพี่ท็อปไป
โอเคครับตอนนี้เรามาที่ Family Mart นะฮะใต้คอนโดนะฮะก็เดี๋ยวซื้อของสีชมพูเลยดีกว่าปะหยิบ ลุย ให้บอสหยิบหน่อยมา
ดูอยู่ว่าจะกินอะไร
อ่า
มาแล้วครับพ่อบ้าน
เฮ้ยวันนี้ปอนเงินเดือนออกนะ
หรอ
อืม
หรอ
จ่ายเลย
ไม่
เอาอ่ะหยิบหยิบหยิบ
ไม่อยู่มันเป็นสี
เออ
ลองไหม
อะไรดีวะ
อันไหนอันไหนสีชมพู
บ็อกกี้อ่ะบ็อกกี้อือบ็อกกี้สักสองอัน
นี่ป๊อกกี้ จัดไป
หิวข้าว
ไม่ดีมหิว
อุ้ยดูเวลาอุ้ยเดี๋ยวดูไม่ได้ด้วย
ไม่ไม่ดูไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วเวลา
ดูเวลาดูเวลา
เวลาไม่ดูแล้วครับ
จะเที่ยงคืนแล้วฮะโอ้โห
เอ้ย
เอ้ยเมื่อกี้อะไรวะ
แล้ว
โอ้ยมันหยิบอะไร
โอเค
เดี๋ยวซื้อไปตุนใช่ไหมเนี่ย
ซื้อไปตุน แล้วไอเย็นตาโฟนี่ไปกินที่ไหน
อะไร นี่
อะไรอยู่ทับทิมกรอบ
เปลือกชมพูไหม
อันไหนชมพูมั่งหยิบมาให้หมด
สตรอเบอรี่สีแดงเมนทอส
เมนทอสไป
ชมพู
ชมพูโอเค ใส่ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น วิ่งม่วง
อะไรอีกอะไร
นี่ ทำไมอะไรดี
มันมีไหมอยู่
อะไรดีวะ
จะบอกว่า มาก
นี่นี่พนักงานมาครับ
พนักงานปะครับ
เราถ่ายคลิปช่องเราอยู่
อะไร
อ๋อเหรอ
เราไม่มีคนช่วยไง
อ๋อ
อุ้ย
จิกจิก
อีกไปอีก
นี่ไงน้ำสีชมพูเต็มเลย
อะไรดี โอเค
เออ
ไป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  อันไหนดีนี่ไง
ทำไมไม่ให้แฟนเธอมาเลือกช่วยล่ะ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
แฟนในโทรศัพท์
โอ้
โอ้ย โทษครับ
นี่ไงแฟน
แฟน แฟนต้า
พาม
พาม
A few moments later.
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่คอนโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่คือสิ่งที่เราซื้อมาจากข้างล่างนะฮะดู นี่ดูอือหือเขาไม่ได้จ่ายนะฮะเราวางยังไงก็ได้ขอโทษครับผม เดี๋ยวสปอนเซอร์ไม่เข้าอืมอืมยังมีอีกยังมีอีกยังไม่หมดยังไม่หมดดูดูดูอืม อือหือมาเป็นแพ็คนี่อันนี้หิวหิวเลยซื้อมา แล้วก็อันสุดท้ายครับผม อ่า เอ๊ะมันยังมีอันนี้อีกแต่ว่าเราต้องแกะให้มันเหลือแต่สีชมพูนะฮะอ่าโอเคก็วางไว้ โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับผม คือตอนนี้มันเที่ยงคืนสองนาทีแล้วนะครับผมก็คือไม่อยากแบบ รบกวนข้างห้องเขาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนละกันนะครับผมนะโอเคไหม โอเคเนี่ยง่วงง่วง โอเคครับผมขอตัวแล้วก่อนครับผมฝากกด
สิบสองชั่วโมง
subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับผมนะแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับถึง กี่ไลค์ดี
สี่หมื่น
สี่หมื่นไลค์ครับผมเดี๋ยวผมจะทำ challenge แบบนี้อีกนะครับผมโอเคไหมครับก็ลองเสนอมาว่าอยากให้ทำคลิปอะไรกับปอนก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมไปกด subscribe ช่องปอน Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องพี่ท็อป Official ด้วยครับผมแล้วก็นั่นแหละครับผมแค่นี้นะครับ